ใครจะไปคิด ว่าจากคนที่เคยดูแลครอบครัว จะกลายเป็นคนที่ครอบครัว ต้องมาดูแลซะเอง
หมอคิดว่าไม่ควรทำงานหนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
ใครจะไปคิด ว่าร้านที่เราสร้างมันมาทั้งชีวิตนะ จะล้มลงไป
ตอนนี้หมอพบลิ่มเลือดแล้วก็ไขมันอุด
ในวันที่เจอโรคร้าย
ใครจะไปคิด ว่าสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้ว มันจะกลับมาทำร้ายเรา ซ้ำสอง
ไม่มีใครรู้ ว่าชีวิตนี้เราต้องเจอโรคหลายๆซ้ำแล้วซ้ำเล่ากันอีกกี่ครั้ง นี่จึงเป็นครั้งแรกที่ AIA MULTI-PAY CI จะมอบความคุ้มครองโรคร้ายแรงหลายครั้งต่างกลุ่มโรคได้รวมสูงสุดถึง 11 ครั้ง
ถ้าเคยเป็นมะเร็งเต้านม แล้วกลับมาเป็นอีก จะเคลมซ้ำได้ไหม
ได้ครับสำหรับ 3 โรคร้ายแรงที่พบบ่อย เราให้คุณเคลมซ้ำได้
เป็นครั้งเดียวก็แย่แล้ว ให้ต้องเป็นโรคร้ายแรงอื่นอีกก็คงไม่ไหว ไม่มีปัญญาจ่าย และอนาคตลูกผมอะจะอยู่ยังไง
สบายใจได้ครับ ด้วยแผนประกันของเราคุณจะได้รับผลประโยชน์รวมสูงสุด 800% เบาใจเรื่องค่ารักษาตัวคุณ แล้วก็เบาใจเรื่องอนาคตของคนที่คุณรัก ในอนาคต เราไม่รู้เลยว่าคุณจะเจอโรคร้ายๆอีกกี่ครั้ง แต่เราจะช่วยให้คุณพร้อม กลับมาลุกขึ้นสู้ ได้ทุกครั้ง AIA MULTI-PAY CI โรคร้าย เจอ จ่าย หลายจบ